สอนอีกหนึ่งเทคนิคเทรดตอนที่กราฟอยู่ในช่วงเทรนไหลและพักตัวสามารถทำกำไรได้แบบแท่งต่อแท่งถ้าราคาถึงโซน โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มิสเตอร์จีครับ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ที่แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับวันนี้ครับผมเนี่ยมีเทคนิคที่สามารถเอามาเทรดได้ดี ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับตอนที่มันเกิดการพักตัวนั่นเองนะครับเราสามารถเล่นได้แบบแท่งต่อแท่งเลยนะครับแล้วมันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสทำกำไรได้ดีมากยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับมือใหม่คนไหนก็แล้วแต่นะฮะที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผม มิสเตอร์ G ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade นะครับ โดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade นะฮะ เราได้มีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับ รวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะ ผมเข้าเทรดวันไหนครับ ผมก็จะมีการอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับ และเพื่อนๆก็สามารถแวะเวียนกันเข้าไปดูได้ครับว่าภาพออเดอร์ต่างๆของผมมันเป็นยังไงนะครับ เผื่อซะว่าวันไหนวันหนึ่งเพื่อนๆไปเจอออเดอร์หน้าตาประมาณนี้ คุณอาจจะสามารถเอาไปทำกำไรกันได้จริงๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะอ่ะ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่เราจะต้องดูกราฟครับ ซึ่งถ้าเราดูกราฟออกแล้วนะครับ เราสามารถเล่นสับหว่างไปได้เลยนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างกราฟที่เพื่อนๆจะต้องดูให้ออกให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยเราจะรอให้กราฟนะครับผมได้มีการวิ่งมาสักระยะหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดการพักตัวในระยะสั้นนะครับ ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่อย่างที่หนึ่งก็คือกราฟจะต้องมีการวิ่งเป็นเทรนขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะต้องเกิดการพักตัวนะครับ ซึ่งการพักตัวครับเราจะต้องรอให้มีแท่งเทียนนะครับได้มีการวิ่งมีไส้แบบนี้นะครับ confirm อย่างน้อยๆสามแท่งนะฮะโดยไส้เทียนตรงนี้เนี่ยมีทั้งด้านบนและด้านล่างได้เลยเนี่ยจะดีมากนะครับแต่ในตัวอย่างตรงนี้นะครับกราฟสามแท่งเทียนแรกนะแท่งที่หนึ่งแท่งที่สองแท่งที่สามเนี่ยแท่งที่หนึ่งเนี่ยมีไส้เทียนสองฝั่งนะครับส่วนแท่งที่สองและแท่งที่สามเนี่ยไส้เทียนก็มีสองฝั่งแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นเนาะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยอันนี้อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับอาจจะดูออกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการพักตัวในระยะสั้นแล้วนะครับข้อสองเราจะต้องมีการรอหาเส้น grid เส้นแนวนะครับดูว่ากราฟเนี่ยมันจะมีกรอบมีโซนอยู่ประมาณไหนนะครับซึ่งตามสูตรตรงนี้และณที่นี้นะผมเห็นว่ากราฟนะครับผมได้มีการวิ่งมาชนโซนแนวต้านตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นโซนเส้น grid ครับคราวนี้เนี่ยเราดูก่อนเลยครับว่าราคาเนี่ยพอมันชนเส้น grid แล้วเนี่ยมันมีการไหลกลับลงไปเลยนะครับหรือมีการไหลกลับขึ้นไปนะฮะซึ่งอย่างในที่นี้เนี่ยสามแท่งนี้ confirm บอกลงมาแล้วครับว่าราคาเนี่ยการ confirm พักราคาไหล ใต้เส้น grid นะครับหลังจากนั้นครับเราก็มารอ confirm อีกสักสองแท่งครับว่ากราฟเนี่ยชนเส้น grid แล้วมีแรงปฏิเสธราคาจริงไหมนะฮะซึ่งหลังจากที่เราดูแล้วนะครับเราก็เห็นแล้วครับว่าราคาเนี่ยชนเส้น grid แล้วก็ปิดใต้แนวชนเส้น grid ปิดใต้แนวคราวนี้เนี่ยจากตอนแรกที่ confirm สามแท่งกลายเป็น confirm ห้าแท่งแล้วนะครับว่าราคาเนี่ยมีการพักตัวในกรอบสั้นจริงๆนะครับหลังจากนั้นครับสิ่งที่เราต้องทำคือให้ราคาเนี่ยกลับมาชนเส้น grid อีกครั้งหลังจากนั้นเปิดออเดอร์ให้ได้อย่างต่ำๆที่เส้น grid หรือใกล้เคียงหรือเหนือกว่านะครับก็จะมีโอกาสที่เราสามารถทำกำไรในการปฏิเสธราคาของเส้น grid ได้นะครับแบบแท่งต่อแท่งตามที่ผมบอกเลยนะครับเพื่อนเพื่อนๆเห็นภาพมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเราลองไปดูออเดอร์จริงๆกันดีกว่าครับ โอเคครับตรงนี้ผมก็เจอโซนพักราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเงื่อนไขที่หนึ่งกราฟมีการวิ่งขึ้นมาโอเคอันนี้ก็ผ่านนะฮะแล้วก็เงื่อนไขที่สองกราฟนะครับมีการพักตัวแบบมีไส้นะฮะอันนี้ก็พักตัวแบบมีไส้ทั้งสามแท่งตรงนี้นะเห็นไหมพักตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจริงๆเนี่ยมันพักตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็มันได้เลือกทางเส้น grid ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยซูมเข้ามาครับก็มีอีกเส้น grid หนึ่งเนี่ยสามารถเล่นได้อุ้ยเอาก่อนเลยมั้งเนี่ยถ้าได้ใกล้ๆเส้น grid นี่ก็กดได้นะโอเค โอเคผมได้ตรงเส้น grid พอดีเลยนะแต่เผอิญว่าราคาเนี่ยมันไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ถือว่ากดที่เส้น grid แล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าตรงนี้เป็นยังไงนะ โอ้โหเรียบร้อยครับอันนี้แพ้ไปนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีการพักตัวกันตั้งแต่ช่วงนี้แล้วครับแล้วก็กราฟเนี่ยมันไม่ได้มีการวิ่งขึ้นมาชนเส้น grid เลยนะฮะดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมไปหาออเดอร์ถัดไปกันดีกว่าโอเคตรงนี้ครับก็เหมือนเดิมนะฮะตรงนี้กราฟได้มีการวิ่งมาพักตัวตรงนี้นะฮะสามแท่งนี้ครับเป็นราคาพักตัวที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ราคาเส้น grid ก็อยู่ทางด้านบนด้านล่างเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารอดูกันครับว่ามันชนเส้น grid แล้วมีแรงปฏิเสธราคาไหมถ้ามีปฏิเสธราคาฝั่งขาลงเราก็อาจจะเปิด follow buy ในแท่งถัดไปได้นะครับแต่ถ้ามีฝั่งขาขึ้นก็อาจจะ follow sell ในแท่งถัดไปได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องรอดูนะว่าราคาเนี่ยมันชนเส้นและมีอาการหรือเปล่า เรียบร้อยครับขออนุญาตเปิดออเดอร์ sell มาก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้ราคามันชนปุ๊บเนี่ยก็เอาเลยอุ้ยราคาสวยมากเลยเมื่อกี้ สวยมากเลยนะ ผมว่ามันพักราคาไหวนะอ่ะย้ำไปอีกทีหนึ่งถือว่าได้ราคาเหนือ grid นะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ โอ้โห เรียบร้อยไปครับ ออเดอร์นี้ฮะ ก็โดนไปเต็มๆนะครับ ทำให้เซตนี้นะครับ เราแพ้ตามระบบไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ในคลิปหน้าครับ ผมจะเอาเทคนิคนี้เนี่ยมาแก้มือครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มของผม ก็ฝากกลุ่มของผมเอาไว้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย